และเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาครับทุกท่านฮะเนื่องในวันนวมินทรมหาราช
อืม
วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 หลายภาคส่วนก็ได้จัดพิธีรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับโดยชมรมนี้ครับชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อครับนำโดยประธานชมรมจิตอาสาคือนายประเทืองแซ่เฮียและคณะนะครับโดยมีคณะผู้บริหารประชาชนคนรักในหลวงจังหวัดสมุทรปราการประกอบด้วยดร.สันเกียรติกุลเจริญนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ โดยชาวชุมชนร่วมจัดงานเทิดพระเกียรติเดินตามรอยเท้าพ่อ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 เป็นปีที่ 7 นะครับ โดยได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็มีการแจกอาหารมีการแสดงอย่างเช่นโขนมโนราที่สถาบันราชประชาสมาสัยด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ เสด็จมาช่วยกลุ่มผู้ที่ป่วยเป็นโรคเรื้อนนะครับเพราะวันนั้นถึงมีวันนี้ คือถ้าไม่มีวันที่พระองค์ท่านเสด็จมาให้ชีวิตให้โอกาสแก่เหล่าประสบกนิกรของพระองค์ท่านในวันนั้นนะครับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อนคงจะหมดหนทางที่จะดำเนินชีวิตได้ในสังคมเฉกเช่นแบบทุกวันนี้นะครับพระองค์ทรงสร้างโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคเรื้อนนะครับสร้างโรงเรียนให้กับชุมชนเพราะว่าเป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะฮะแล้วก็พัฒนาชุมชนให้ดีขึ้นอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ
อืม
ณครั้งหนึ่งแดนสยามเคยลาม โรค เงาทุกโศกครอบคุมไป ในทุกที่ เรือนระบาดบ่อนทำลายประชาชี สุขเสรีที่มีหาย มาลาย ลาเบ ง ด้วยต้องทน ทรมานอาการป่วย จิตใจด้วยเหมือนโดนรุม ในมุมเมือบ ถูกรังเกียจเหยียดว่า มาโถมทับ เกินจะรับ กับปัญหา ชะตา ตน
ประชาชนในสถาบันราชประชาสมาสัยซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านมาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่ท่านได้ สถาบัน ได้สถาปนาสถาบันราชประชาสมาสัยเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยโรคเรื้อนเข้ามาอยู่อาศัยและรักษาพยาบาลที่สถาบันราชประชาสมาสัยแห่งนี้ ดังนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ในสถาบันราชประชาสมาสัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาของพระองค์ท่านจึงได้จัดงานน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านตั้งแต่ท่านเสด็จสวรรคตมาเป็นระยะเวลา7 ปีก็ได้จัดกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยชุมชนในสถาบันราชประชาสมาสัยก็เป็นชุมชนส่วนหนึ่งของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายที่เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายให้การดูแลประชาชนในชุมชนของ ชุมชนปู่เจ้าสมิงพรายด้วยดีเสมอมาและในการจัดงานน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนชุมชนโดยรอบ หรือแม้แต่องค์กรต่างๆก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางสถาบันราชประชาสมาสัยในการดำเนินการจัดงานครั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาของพระองค์ท่านตลอดมา
วันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เห็นประสงค์นิกร คนไทยนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ในเขตสมุทรปราการ ได้มีความรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่พระองค์ได้ทรงสร้าง โรงพยาบาลให้กันกับคนโรคเรื้อนได้รักษาพยาบาล นอกจากพระองค์จะทรงสร้างโรงพยาบาลแล้ว พระองค์ยังสร้างโรงเรียน สร้างอาคารเรียนนะสถานของสถาบันราชประชานะครับ ให้คนที่ลูกหลานของชาวโลกเรื้อนได้เรียนหนังสือกันได้มีความรู้ได้เพื่อเอาไปประกอบอาชีพทำมาหากินกันอยู่อย่างมีความสุข ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ทางสถาบันราชประชาร่วมกับพี่น้องในชุมชนนะครับ ทุกหมู่เหล่ามีการทำบุญนะครับ มีการแจกทาน มีการทอดผ้าไตรถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่านนะครับ ทุกคนยังระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่ ในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมของจังหวัดสมุทรปราการก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่มีส่วนร่วม ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกหมู่เหล่าที่ได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอบพระคุณมากครับ
ที่เรามีกิจกรรมในวันนี้นะคะ เพราะว่าเรา ทั้งหมดนะคะที่อยู่ในสถาบันราชประชาสมาสัยได้รับการดูแลแล้วก็ จากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ โดยเรามีความรักและเทิดทูนใน พระองค์ท่านเป็นอย่างมากโดยและพวกเราได้มีสโลแกนของเรานะคะ ที่เราทำกันมานี่เพราะ เรามีสโลแกนที่ว่าเพราะมีวันนั้นค่ะจึงมีวันนี้ถ้าไม่มีวันที่พระองค์ท่านลงมาทรงโปรดเกล้าช่วยเหลือก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้ที่นี่นะคะแล้วก็จะไม่มีชุมชนที่เข้มแข็งที่แล้วก็รักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะไม่ว่าจะพระองค์ไหนพวกเราก็ยังรักเทิดทูนตลอดนะคะ
ผมประเทืองแซ่เอียะเป็นประธานชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อ
ผมประธานชุมชนหมู่เจ้าหมู่7สถาบันราชประชาสมาสัยครับ
ชื่อค่ะชื่อ
ยุทธชัยกังวานสิทธิ์ครับ
เนื่องด้วยกระผมและผู้ป่วยทุกท่านได้น้อมใจกันร่วมจัดงาน ก็เพราะว่าพวกผมได้รับพระเมตตาจากพระองค์ ได้ให้มีแพทย์มีพยาบาลคอยดูแล ด้วยน้ำพระทัยของพระองค์ อันหาที่เปรียบไม่ได้นี้แหละครับทำให้พวกผมนั้นซาบซึ้งในพระกรุณาพระมหาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้พวกผมจึงได้พร้อมใจกันจัดงานน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านทุกๆปีครับ
ในกิจกรรมนี้อาจจะเห็นว่าเราได้มีการแจกอาหารเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีอาหารกินอย่างสุขถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็เราทุกคนตั้งแต่ท่านประธานชุมชนนะคะคณะแม่ครัวชุมชนคณะกรรมการชุมชนทุกคน เต็มใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกๆคนเพื่อสืบสานพระปณิธานของท่านของพระองค์ท่านนะคะพวกเราจัดงานกันนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้เป็นการ ตั้งมั่นของท่านประเทืองแซ่เอียะ และคณะผู้ป่วยในชุมชนแล้ว ปัจจัยในการจัดงานนะคะจะเป็นจากคณะผู้ป่วยและท่านประเทืองแซ่เอียะเนี่ยแหละค่ะที่รวบรวมเงินกันมาเพื่อจะมาจัดงานสรรสร้างงานให้ใหญ่ได้ขนาดนี้ได้สมพระเกียรติของพระองค์ได้ขนาดนี้นะคะในนามที่เป็นตัวแทนนะคะต้องขอบอกว่า ทุกสิ่งที่พวกเราทำจากใจค่ะด้วย จงรักด้วยภักดีค่ะ ของพวกเราค่ะและเราจะทำตลอดไปค่ะ